วันนี้ทำผมทรงอะไรดีคะ
เอ่อห่างมาค่ะ
หางม้าเหรอ ได้แปรงฟันสะอาดไหมเนี่ย
สะอาดค่ะ หนูชื่อน้องลินดาค่ะ อายุเก้าขวบ
นี่แม่ว่ามันรวบครึ่งหัวก็สวยดีนะ
เป็นด่างขาวค่ะ จุดแรกที่ขึ้นคือเข่าค่ะ แล้วก็แขน แล้วมันก็ไปทั่วเลยค่ะ ก็เคยได้ยินคนบอกว่าหน้าแก่ แล้วก็เหมือนปะแป้ง แล้วก็หน้าเหมือนผี
ลินดาครับพอได้ยินแล้วลินดาน้อยใจไหมครับ
ไม่ค่ะ
เอ้าทำไมอ่ะ
เพราะว่าสำหรับแม่แม่บอกว่าหนูสวยค่ะ
วิฉันเห็นเจ้าหญิงด้วย
ไหน ไหนพี่นาดาเห็นอะไรบ้าง
พี่เห็นผีเสื้อบนหน้าลินาด้วย
แม่บอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นแบบหนู เพราะสิ่งที่หนูเป็นมันเป็นเอกลักษณ์ค่ะ ใครจะคิดยังไงกับเรา เราก็ไม่สามารถไปห้ามความคิดเขาได้ แต่เราสามารถเลือกฟังสิ่งดีๆได้ค่ะ
โอ้ยเก่งจังเลยตัวแค่นี้ก็มาทำงานแล้ว
ซ้อมโพสด้วยตั้งใจจังเลย
ผมแล้วใช่ไหมครับ เฮ้ยเก่งมากเลยอ่าดี ดีมากครับ เดี๋ยวเช็ดเท้าก่อนนะ
จะบอกว่าสิ่งที่เขาเป็นอ่ะมันไม่ได้เลวร้ายอะไร แล้วสิ่งที่เราจะไม่ทำเลยก็คือจะไม่พูดบั่นทอนจิตใจเขา เวลาลินดายิ้มแล้วสดใสมากเลย แต่เราจะพยายามดึงจุดเด่นด้านบวกของสิ่งที่เขาเป็นขึ้นมา เป็นอะไรคะ
งานพรุ่งนี้หนูจะทำได้ไหมคะแม่
หนูก็รู้ว่าแม่จะพูดว่าอะไร
มั่นใจไว้แล้วทุกอย่างจะออกมาดีเอง
คือก็ภูมิใจ ไปไม่ไหว ที่เขามาอยู่จุดนี้ได้ก็ภูมิใจในตัวเขามากๆแล้วก็อยากให้เขา ใช้ชีวิตของเขาให้มีความสุขในวันที่เราไม่อยู่แล้ว ก็จะบอกเขาว่าเอ่อถ้าวันหนึ่งที่เขามีปัญหาหรือเขาทุกข์ใจอะไรก็คือจะมีแม่คนนี้คอยเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งพลังใจให้เขา อยู่เสมอค่ะ
อร่อยไหมคะ โอ้